สวัสดีครับพบกันกับ BPK นะครับวันนี้ก็จะมา cast เกมอื่นๆบ้างครับเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับเย้ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย เร่งหน่อย โอเคครับ New Game โอ้โหทหารนะครับ สมมติการเรียกคนแม่นปืน ตกรบข้าศึกมุ่งหน้ามาด้านฝั่งตะวันตก เชี่ยเมลเยอะโอ้ย คุณคือพลแม่นปืนที่เก่งสุดของเราคุณจะต้องปกป้องฐานนี้มันนี้ไว้ให้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเลื่อนหน่อย เลือกโหมดการเล่น mission กับ Endless นะครับEndless นี่คือสู้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใน mission นี่คือทำภารกิจ mission ดีกว่าครับเอาปฏิบัติการได้ บังคับเป้าเล็งด้วยเมาส์ ในตัว คลิกซ้ายหรือกด C ยิงคลิกขวาหรือกด X บรรจุกระสุนคลิกกลางหรือกด A เปลี่ยนปืนโอเค Z หมอบหลบกระสุน อ่าฮะ หมอบหลบไม่สามารถหลบการโจมตีประเภทระเบิดทำลายกำลังประชิดได้ กำจัดศัตรู30ตัว mission start โอ้โหโคตรมันเลยครับ เฮ้ยเดินได้ไหมวะเนี่ย อู้โคตรไวเลย ก็เป็นเกมนึงครับสีสันนะครับเย้ เดินไม่ได้เหรอ ไม่ เหี้ยกระสุนหมด Mission fail โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใช้ handgun ทำไมเนี่ย retry ฮะเอาใหม่ฮะเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว ไม่โดฝีมือแท้จริงผมก็โด อุ้ย ไม่ นี่หลุดอะไรตอนนี้วะ โอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตาย ทำไมไม่ผ่านวะ เอามาครับเดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือที่สุดยอดของผมให้ดูครับ ผมแม่งเดินก็ไม่ได้ เยี่ยแม่งทำไมเดินไวยังเลยวะ รีโหลดแล้ว No go to title ดีกว่านะครับ เกม Sniper Call นะครับ โอ้เย่เกมสร้างจาก RPG Maker นั่นเองนะครับ เลสดีกว่าครับ น่าจะสนุกกว่า ยังไม่สมบูรณ์เราก็จะเล่นนะครับ เราเป็นชาวล็อก เดินไม่ได้เหรอ เออเดินไม่ได้จริงๆด้วย แม่งไวไปไหนวะ โถ่เอ้ย No ทันแล้ว ไม่ ไอ้เหี้ยมันมากันเยอะเลย อีเกิล reload ด่วน เหี้ยยังไม่ตายอีก No โคตรเยอะ โอเคครับก็ <laughs> มัน เกมนี้อ่ะ โอเค ยึด ถ้า Credit นะอินเตอร์แบรนด์อะไรก็ว่าไปนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็สำหรับเกมแบบฮ่าๆธรรมดาธรรมดาครับไปเจอกันใหม่เกมหน้าครับโอเคสวัสดีครับ เฮ้ยกดผิดปุ่มไปกดปุ่มพัก <laughs>